ป๊าดไอ้ก้อนไอ้ก้อนว่าไงนี่
ว้าว้
อุ ย
เฮ็ดบล็อบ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 
ป๊าดพี่น้อง แจ็คพอตอู้
<laughs>
โอ้โหบ่คิดว่าสิหลายปานนี้
เยอะมาก
<laughs> แม่มาจนตกใจ
มันไม่เลย
ป๊าด
ไม่ดึง
หืม ไม่เขาเจ้าดึงไว้น่ะ
เออ
เอามีคนมาพอแล้วตอนนี้พี่น้องเขาเจ้าดึงไว้นี่ แม่นเฮ็ดกินได้บ่นอเพิ่นสิว่า
อืม
ป๊าด
สวยๆเลย
หลายแฮงครับมึงนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง
สวัสดีครับท่านกับก่อนบ้านหนองฝ่ายและกอนสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศครับวันนี้เป็นวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับนี่มาก้าป่าหาเห็ดครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับมีคอนพาพี่น้องเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อครับพี่น้องครับมาป่าไก่บ้านนี่เขาครับป่าอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะหลังจากที่หมู่บ้านเรากลับมาเรากลับมาครับพี่น้องครับเห็ดกำลังออกเห็ดน้ำหมอกครับพี่น้อง
อืมดอกสวยๆ เห็ดผึ้งตอง
เข้ามาเลยกับพ่อเลยครับ
อืมสวยงาม
เฮ็ดจังไดแต่ดอก <laughs>
มันเต็มยังแข็งอยู่นะ
น่ะแข็งอยู่บ่เอาเล่มเอาก็ได้เอา
อืม เห็ดผึ้งตองครับ เห็ดผึ้งตองครับ
เห็ดเผิ่งหวานดอกนี่
เห็ดผึ้งหวาน
อืม
เห็ดกอแดงครับ
อันนี้บ่แม่นเห็ดปวกเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนแรกนึกว่าแต่เห็ดปวก
กอแดงครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ เห็ดผึ้งกี่ตัวครับ เห็ดกอแดงครับ กอแดงครับ กอแดงครับ เห็ดผึ้งกี่ตัวครับ กอแดงครับ อืม
ขาเห็ดพลอยพลอยครับพี่น้อง
อืม
ขาด้านล่างเพิ่นถูกมดกิน อันนี้กำลังงามๆเลยนะ
เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงครับ
นี่แหละ
นี่
ป้าหญ้าเลยครับ
เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงครับ
เห็ดลิ้นจือแดงดอกสวยๆครับ ดอกนั้นได้บ่อ้าย
นี่
เฒ่าแล้วบ่
เท่าแล้ว
อืม
กอแดงครับ
อืม
อืม ขายาว
ออกหลายหลายพี่น้อง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
อันนี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะอ๋อเพิ่นล่าเดียว
อืม
นี่หมากตองแลงก็มีไปฝากลุงนาก็ได้ นี่ผลไม้ป่าหมากตองแลงอ่ะ
อืม นี่ไม่ได้แล้ว
เป็นนั่นเลยบ่
นี่นี่ ได้อยู่ เพิ่งกี่กำเก้ากำ
ไอ้เพิ่นก็คำอันนี้เป็นเฒ่าแล้ว
เอาแล้ว ไม่ได้
เสียดายว่ามีคนมาเนาะอ้ายเนาะ
อืม
แบบว่าเพิ่นเน่าถิ่มหลายหลายพี่น้องบ่มีคนมาเก็บเลย
นี่ก็คือ
อืม
ไม่ได้
เก็บจนวิ่นแท้ไอ้ก่อน
อืม
เกิดหลายแห้งครับพี่น้อง
นี่
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ผึ้งกับ
กำ
กำ
บ่ได้เก็บโดน
ผึ้งหวานครับ
ไหนบ่ละอ้ายก็ยังล่มแล้วเด้ระนาดล่ะ
ไม่ได้เลย
บ่ได้จักดอกบ่ได้จักดอกเลยครับ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ กระแดงครับ
ไม่ซ้ำบ่ล่ะ
ไม่ได้เลย
บ่ได้จ้อย
ไม่ได้แล้ว
อ๋อถึงแล้ว
เดี๋ยว
นั่นน่ะ ตัวใหญ่เติบอยู่ อยากกินขี้โป่มพี่น้องสิได้กินบ่ ถ้าจะจักสามสิบตัวพอได้ขัวนะครับ ก็เคยอยาก ถึงบ่บุ <laughs> มีอีกบ่ละอ้าย บ่เป็นหูคูบ่ เบิดแล้วมีตัวเดียว อืมโอ้ย
ก็จะ
ลูกตื่นครับครับเรียบร้อยแล้ว นี่แหละ เอา
นั่นนั่นซับเหลว
ครับจ้อย ให้ทองเงี้ยเสีย บ่อยู่คู่มีตัวเดียวนะ
ว้าว
เห็ดไข่เขียวดอกเบ้อเร่อเท่อเลย เอาผีมาเบิ่งสิ เห็ดไข่เขียวครับดอกบักใหญ่เลย แทบสิบ่ได้ตัดขาเลย โอ้กีโปมครับ อุ้ย
ยนนั่นออกมาเลยนั่น
นี่นี่นี่มาแต่อยู่ มาแต่ออกเปรียวอยู่อยู่ครับนี่ เชฟอุ้ย เป็นไรเหรียญเขาขึ้น ตัวมันแยกไปผลอยู่บ่เนาะ อาเทียมันอยู่ขู่ได้อ่ะ อ้าว หาย บ่มีเลย จังมีคนมากลหลงไว้นี่แหละ อืมเก่า อ่ะหอนเลยเห็นปะยุดยุดยุด
นี่นี่นี่
น่ะ จึ๊บ ตัวกำลังสวยครับ เห็ดแดงน้ำหมากครับ โอ้ ไม่ได้ตัดดอกขามันขาดไปแล้วโอ้เนี่ย อีกดอกนึงครับ มือสั่นดดดดดพี่น้อง <laughs> นิ้วเข่าละ อีกวันนี้ไอ้ โอ้อันนี้ไปได้พี่ไอพี่ สองดอก โอ้ยแต่อันนี้อันขึ้นเชื้อราแล้วครับบ้าดอก ได้อยู่ดอกดอกนี่ อีกสองดอกครับอุ้ย โอ้ยบ้าดอก <laughs> พี่พี่พี่ อ๋ออันนี้ก็ขึ้นเชื้อราไอ เห็ดผึ้งข้าวกำครับ นี่อันขวยขี้ปวมอยู่ตะหนาน้ำอยู่ โอ้เต็มเลย
เฮ็ดเด้อ
เห็ด เห็ดเพิงเห็ดเพิงหวานกัน
อืม
เห็ดเพิงหวานกับเห็ดกอมันออกเต็มเลย นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนะครับแกงแสบเด้อครับนี่ ได้ดอกนึงอันนี้เป็นเกินเชื้อรา เอาดอกเดียว พี่อีกสองดอกที่ทั้งล่างพี่ไอ้ นี่ นี่ โอ้ พอได้เล่มอยู่ครับ คุณยังอีกอยู่ตอนไหนครับ
นี่ จอแดง
ไอ้แล้วว่าได้ไอ้เก็บเองดีกว่าไอ้แล้วหนาเหมือดละลุกๆนั่งๆ เอาคุณครับอยู่ตอนไหนตัวนี้จังเลย
นี่ นี่ก็ไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้แล้วคุณ ตัวหนาพี่ครับ
นี่นี่นี่ ดอกงาม
คุณไอ้ พอเฮ็ดเก้าเฮ็ดพอกิ๊บโป้มกับก้นกิ๊บโป้มนะพี่น้องพี่ ที่ตัวหนาก็มีอีก ฝั่งนี้ออกเป็นปลาเลยครับพี่น้อง อ่ะเก็บเลยไอ้ มือสั่นพ่อมือพี่น้องพากันหิวข้าวแล้ว วันนี้ก็มากับแม่เด้อครับมากับแม่กับพี่สาวเนาะสองสาลัดบ้านนา ก็คนเพิ่นก็แยกกันไปหาอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ
ไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะ
อยู่ข้างใน
โอ้อยู่ตอนหน้าก็มี
โอ้
เราตัวใดก่อนได้
นี่กัน นี่กันก็ได้ ขึ้นมาก เห็นไหม
ปาดไอ้ก้อน ไอ้ก้อนว่างั้นนี่
ว้าว้
อุ ย
เฮ็ดดอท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 
ปา ดพี่น้อง แจ็คพอตอู้ โอ้โหบ่คิดว่าสิหลายปานนี้
เยอะมาก
แน่มาจนตกใจ
นี่เลย
ปาด
ไม่ดึง
หืม ไม่ก็เจ้าดึงไว้น่ะ
เออ
เอามีคนมาพอแล้วตอนนี้พี่น้องก็เจ้าดึงไว้นี่ แม่นเฮ็ดกินได้บ่นอเพิ่นสิว่า
อืม
ปาด
สวยๆเลย
หลายแห้งครับมึงนี่ คุณน่ะพี่น้อง ว้าวโถ่
TonKorn
สองขอนนะครับคุณ มาเก็บน้ำกันบัดพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย
ที่เหลือก็มีเลย อืมอืมอืม อืม
แม่นสิเต็มเป๋าแล้วบ่อ้าย
อืม ใครจะเต็มกระเป๋า
อ๋อขอนแรกเบิดไปครับ เกือบจะสิเต็มเป๋า นี่ยังอีกขอนสองครับ
อืม
ตอนนี้สิรู้สึกแห้งๆแหน่หน่อย
อืมแห้ง
แห้งแหน่หน่อย แต่ว่าไปแช่น้ำเอามาซุปก็แซ่บคือเก่าเดะครับนี่ ซุปใส่อั่นงาขาวครับพี่น้องงาคั่วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปซุปสู่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ข้างใต้ก่อนก็มีเยอะ
อืม
เยอะเยอะนี่นี่ อืม
ยามเห็นดอกเห็ดข้อยละอยากแล้วอ้าย
อืม
<laughs> ข้อยคิดภาพซุปแล้วแหม ซุปเห็ดกระด้าง
อืม
กินกับข้าว ข้าวเหนียว อั่น ข้าวใหม่เนาะครับเนาะ คือสิเป็นตาแซ่บ เอามาแล้วอยาก ไข่ดึงหูไว้ <laughs> ยังดึงหูเลย
หมู
เอาเบิดแล้วพี่น้องครับ ขอนหนึ่งได้ส่ำใดอ้ายเบิ่ง <laughs> ได้กระเป๋าหนึ่ง พู้นน่ะ ได้หนึ่งกระเป๋าครับพี่น้อง
ดินครับ เห็ดกระแดงครับ เห็ดกอแดงครับ
นี่ได้ไอ้
นี่เหรอ ผึ้งปีจวกครับ ผึ้งหวานครับ อืม ผึ้งหวานครับ
มาถึงแล้ว
ฮะ
มาแล้ว อะไร นี่ กิ๊บโปม มาแต่หูเสีย ถ้าเพิ่นกะหากใหม่หลายคักหลายแหน่เนาะ ดินทรายต่างหากเลยนี่ ว่าแต่สิบ่ฮอดพี่น้องหากใหม่หลายหลายไหมครับ คนไปคนไปมันที่นี่ ทรายมันก็ไปถมเนาะว่าไปถือหากใหม่ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับ คุณครับได้อีกแล้วครับนี่ ได้ละ นี่ โดด นี่ครับ อ้าวนี่ครับกะย่างออกมาพอแม่ครับ พี่ไอครับพี่สาวแล้วนะครับนอกจากช่องสาวรัดบ้านนาครับเอาหวัดดีอยู่นี่ละไอแดงหวัดดีครับทุกคนหวัดดีคร
สวัสดีค
สวัสดีคัรับ
บ
่ะ
นี่นะครับกับช่องสาวรัดบ้านนาเนาะย่างออกมาหา พอกันแล้วพี่ของเพิ่น ของพี่สาวกันโอ้พี่
โอ้เห็ด
เฮ็ดอันโอ้มือสั่นเด็ดเด็ดเด็ด
เพิงค่ะพี่น้อง ได้เห็ดเพิง
เฮ็ดเพิงตองเฮ็ดเพิงหวาน
จริงๆเราอีละว่าเราเห็นหลายอยู่เด้เราบ่ฮู้จักเราย่างผ่านเราว่าบ่ได้ถามหมู่
อืม อ๋อเราคิดว่าแต่กินบ่ได้
แม่น
บ่เบิ่งแต่เห็ดอันนี้
อืมหาเบิ่งแต่เห็ดแดงแต่
เออเห็นแต่
เห็ดแดง
เห็ดอันนี้บ่
แดงๆ
เห็ดนี่
ได้อัน
ย่างตะเลิด
แม่น
เห็นหลายโพดเห็ดตัวนี้
เห็นหลายอยู่เด้เพิ่นน่ะ
อันนี้แกงแซ่บอันนี้แกงแซ่บ
อือ
อันนี้ของต้นกับของไอ้กอนครับนี่ ต้นใหญ่ก็สิเป็นเห็ดอันก็แดงเห็ดแดงน้ำหมากเนาะแล้วก็สิมีเห็ดผึ้งหวานปลาปลายน้อยๆครับ
เสียดายของขึ้นมาแม่ว่าบ่ต้องเก็บดอก
แล้วก็พี่ พี่น่ะ เห็ดอันอิหยังก็หลายก่อน
โบด
เห็ดบดได้กระเป๋าหนึ่งพุ่นน่ะ แล้วก็กิ๊บโปมเฮาจักตัวนั่น
ได้ขี้โป้มพร้อมกับพี่น้องพุ่นน่ะ
ก้นกิ๊บโปมนำว่าสิเอาสามสิบตัว
โอ้
ว่าไหวพี่น้องหิวข้าวมือสั่นได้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 เก้าตัวนับอยู่ แล้ว
ตัวใหญ่อยู่ตัวล่ะ
แล้วบรรลุจังสิมากลใส่กันให้พ่อได้ครัวพุ่นละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับถึงกับอีกก่อนกับครอบครัวกับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับมาย่างป่า หาเห็ดเนาะครับเนาะพิกัดการหาเฮากับอยู่ป่าอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ